ดีดีได้ลูก
แม่ให้งามตาไปเฮ็ดงานจังไรอยู่นี่ลูกสองคนของงามตาก็ท่านได้พากันอยู่เด้แม่
แม่นแล้วครับแม่ไปหารับจ้างอยู่น้ำบ้านน้ำเมืองเพิ่นกับพ่อสิได้อยู่ได้กินอยู่ดอกครับแม่
เป็นความไอ้คมสันว่า
เอ้าคมสันงามตา สูสิมาหารับจ้างน้ำบาดจังได๋มันสิพออยากพอกิน ลูกสูนี่ก็นับเมื่อไงไปโรงเรียนก็ต้องเอาเงินซุมือ อีกอย่างหนึ่งพอไปนี่400,000 500,000คันสูบ่ไปสูสิพอกับแม่สองคนเท่าๆนี่ที่เป็นผู้ไปเนี่ยฮะ เป็นลูกเขยคนมีความคิดคนนี้เรื่องความสันเอ้ย
ครับแม่ครับ ถ้าบอกกับแม่สิให้ไปหาเหตุการณ์เหตุงาน ผมในกับบ่ขีดดอก แต่ว่างามตาเมียผมนี่ติ อ้ายว่าเฮาสองคนไปหาเหตุการณ์เหตุงานคือจังพ่อกับแม่เพิ่นว่าเถอะเนาะงามตาเนาะ
ไอ้คมสันอย่ามาเว้า ลูกของเฮายังน้อยอยู่ งามตาแสนหดหู่บ่อยากพาลูกเต่าสองหลาดอกห่างกันพ่อแม่ งามตาบ่อยากทิ้ง ลูกดวงแก้วดวงใจไปไกลดอกแม่
อ้าวมึงเป็นจังไดก่อนเดี๋ยวนี้ฮะพ่อกับแม่เว่าแล้วมึงเป็นหยังจังบ่แล้วมึงเป็นหยังจังหลายความแท้เดี๋ยวนี้ลำไรเรื่องนะ
มึงเป็นหยังฮะอีงามตา
เอาหยุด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  แข่งตาจืดไปสูบลูกเหยียบเป็นลมปองงอง พ่อกับแม่เป็นหนี้400,000 500,000สิมากดดันลูกเต้าให้เขาไปหาเงินมาใส่หนี้ใส่สินได้จังได ผู้สั่งหนี้สั่งสินเป็นพ่อกับแม่เขาก็ไม่เหตุผลของเขาลูกสาวเขาพวกจะแย่เป็นสาวก็เป็นห่วงลูกเขาไพ่สังคมแห่งตาหลายลองข่าวเฟซบุ๊กสมือพ่อกับแม่เป็นหนี้เขาก็ว่านิ่งดูไหนเมื่ออื่นเย็นสิพาเขาไปรับบักแง้วมาขายนี่เสียนกุมภาวะปีกัน
มันหลับไปยังมาบางยังมาแก้วนี่ตั้งขี้แตกเลย
เจ้ามาเห็นเตียเสียนกุมภาวะก็เจ้าขายบักแง้ว
เฝ้าเอาเขาขายข้าวหลามหมด
ที่
ว่าอัปเดตจังนี้ได้เลย
มึงเป็นหยังอีงามตา พ่อแม่บอกเป็นหยังจังบ่เอาหูใส่ ว่าออกมาได้จังไดว่าเป็นห่วงลูกน้อยคือกูนี่บ่แม่นคน กูนี่แม่ใหญ่มัน อันนี้นี่ก็พ่อใหญ่มัน แล้วความคิดโง่ๆแบบเนี้ยมันมีแต่สิทุกข์ไปนามึงหูบ่ครอบครัวของเฮานี่มันทุกข์มันยาก ตอนนี้เป็นหนี้400,000 500,000แล้วกูสิไปใส่มันใส่เขาหา
แม่ หารับจ้างน้ำบานก็ได้ดอกแม่
โอ้ยมึงสิไปว่าอีหยัง มึงไปรถมึงสิไปหยังอยู่เนี่ยฮะ
มันเป็นเงินมันบ่ได้ถือเงิน
ไปแจ้งเอาที่เอาของบอกเมียมึงเดี๋ยวคนหัน
มึงอย่าเสือซ่าอยู่อีผีปอบเนี่ย
เฮ้ย เสียอีหลีว่ะ
ไอ้จำนอง
อีห่าก้นหมกมึงเอ้ย
ผู้ใดมาเฮียนเฮา
น้ำท่วมหูมึงติมึงจะออกมาได้ผู้ใดแต่งให้มึง จะมึงคือกูแต่น้อย โอ้ยอีแห้งแหบใส่มึงเอ้ย ยังมาอยู่ทางหลังกูอีก เขาจะว่ามึงเป็นหมา
มันหักไล่ออกแล้วไปละขนาด
เออ
ตอดบ่
กระเทยแม่มันยังมันคือแม่เง่าให้แท้ อันคือจะสิแล้วค่ะเป็นเงี้ยไม่ยังจำเนียนบ่ค่ะ แม่จำเนียน
เขามีคนมาถามหาเจ้า
ผู้ใดล่ะเฒ่า
จักแล้วคือผีพกมานี่
เฮ้ยหาบอกให้เพิ่นผู้เรียกจงอางตัว
มันคือ บางอย่างนึงคือปอบแม่ลูกนี่แหละ
บอกนี่นี่ปอบแม่ลูกว่าซั่น
ใจจีแล้วค่ะได้บอกค่ะคนการคนงานอันฉันบอกให้หาไว้ให้นะคะ
ได้ตัวค่ะลูกสาวซะนี่ล่ะ
ดี
ว่าแต่อีหยั นั่นน่ะ
โอ้ยฉันพ่อมันค่ะฉันไปฉี่ฉันก็เลยนั่งลงมาเลยออกมาจากหูฉันเลยขึ้นมาน้ำค่ะ
คือว่ามาหาคนงามคือว่าเดียวกับตะพูงามเอาตะพูงามงามเปิดผู้มานั่นมาขึ้นผีตาแหกแต่สนักค่ะ
แต่ย้อนที่เปลี่ยนที่บ่งามแต่ค่ะฉันจะมาหาคนงามบ้านเจ้าพี่บ่ค่ะ
โอ้ยมี
ย่ามเขาเรียกผีตายแหกมันไม่ออก
ที่หาเนี่ยกับพ่อเขามาให้ได้
งามตา เจ๊จงอางเพิ่นมาหาคนเราใหญ่เพิ่นบ่ยากเพิ่นไปแต่งของไปแล้วเพิ่นได้ลูก
งามตาบ่อยากไปดิ
บ่ไปบ่ได้ได้ลูกมันจืด
มาเถอะมา
ได้อยู่ดอก
ตลาดเต็งสิ่งเต็งของไปน้ำเพิ่นซะ
มันไปมันสิเป็นอีหยังเดี๋ยวนี้เป็นแก้วเหรอ
เอาทุกมีมาอย่างอีสนานี่ค่ะ
เออ
พอกำนันแม่กำนันพากันมาอย่างค่ะ
นี่ทำไม
เอาไปหนีมาได้ที
แพ้เราเท่า
มาแล้วตัวเจ้าหนีอยู่บ้าน
อันมาจากทำกับกำลังเพียงคุณเงินหลาย ใส่จนไตบ่มีเหมือนจนว่าคนเดินไปกู้ ไปดื่มดูเป็นเพื่อนนี่ เยี่ยมหลายปีดอกมาส่ง มาหอดเพื่อนพอจับลง แม้จับเนียนโจกเจกหายฟังดูเถ่าเป็นเรื่องไหนนี่ฮะ
อยากน้ำซุ่มยืมบ่ใส่ดอกเบี้ยไหลมาหลายปี แม่มานี่มาท่วงถามอยากน้ำเงินเจ้าของนั้น เป็นมีคนจำได้บ่ สมพ่อแม่จังบ่ใส่จนทางคอยได้ไล่ทวง เจ้ารู้บ่ว่าตอนนี้ทางต้นทางปลาย500,000 บาทจ่ายมาเดี๋ยวนี้
500,000คนเดียว
500,000 บาท ป้า หาใส่บ่ได้ดอกจ้าตากับยายเอาไปซื้อเลขเบิดแล้ว
ว่าซื้อจะได้มันสิออก4 โมงมื้ออื่นนี่
กันย้อนเหรอเนี่ยเนาะ
พ่อกำนันแม่กำนันอย่าว่าแต่400,000 500,000ต่อ50 บาทก็บ่ติดถุงได้เดียวนี้ใครในตายุข้อนี่ล่ะ
อะไรรวบรวมมา
มันทันว่าพ่อนี่เจ้าเนาะ
นี่พอจับลงเป็นจำเนียน คอยพาลูกพาเต่าคอยมาเมื่อนี้ตั้งใจมาท่วงเมียครั้งละนี่ เมื่อนี้ ถ้าบ่มีเงินมาคืนคอยสิยึดเงินหลังนี้ตีมูลค่าแสนเดียว
ไป
อีก400,000ให้ไปคุยกันอยู่โรงพักให้เรื่องจบอยู่ตรงนั้นได้ยินบ่
เดี๋ยวพ่อครับ
พ่อกำนันแม่กำนัน
เรื่องนี้ใจเย็นๆสักคน
งามตาขอไปก่อนสิได้บ่
ขออีกแล้ว
ตอนนี้งามตาพอสิมีเงินเก็บที่ไปหารับจ้างมา
เก็บของก็ไม่สรุปเลยครับตา
เอามา
เอาไว้เขา กำต้นดีกว่ากำขี่เสื้อกัน
กำขี่ดีกว่ากำต้น
นี่ว่าสิว่าจะสั่ง
พ่อครับแม่ครับพ่อเป็นแบบนี้ไม่ได้ติครับพ่อ เป็นตะลิตนเลยเพื่อน พ่อไม่ได้ตนครอบครัวเพื่อนจากน้อยได้ติครับพ่อ
มึงหัวปากไปเลยพูด ครับไม่ได้ตนพ่อพ่อเขาสองครับไม่ได้ตนพ่อพ่อเขามึงไม่ได้ตนพ่อกับแม่เขาเลยดิฮะ
ก็จะได้เรื่องตน
โดยเฉพาะกูนี่ฮะ
เป็นยังไงเนี่ย
มึงรู้ว่าการที่กูได้เป็นกำนันหัวสูงนี่กูลงทุนเหมือนแจ็คแสน
โอ้ซื้อว่ามาซื้อว่า
เอาเงินไปจ้างพี่จ้างน้องกูดิ
จ้าง
แพ้เสียเงินเอากูฮะ
โอ้ยจ้าง
เสียเงิน
เอาพญากำนันจ้างคนจ้างว่าอะไร
เอาหัวขวนเยอะพุ่น
เฮ้ย หัวหางพอบ่อีหางอยู่โกง
พ่อกำนันแม่กำนันส่วนที่เหลืองามตาขอผัดไปอีกจะ2 ปีได้บ่จ้า
เท่าพัดอีก2 ปี
เดี๋ยวเจ้าเรื่อง
เอา
เลี้ยวเบิ่งหน้าตาแล้วก็เป็นตะลุโตนสาดอยู่ดอก แม่ก็บ่แม่นคนใจร้ายใจดำปานนั้น เอ้า2 ปีกับ2 ปี แต่ว่างามตากับคมสันนั้นทัดนัดแม่แล้วห้ามผิดนัดอีกเข้าใจบ่
ขอบคุณหลายๆจ้ะแม่กำนัน
พ่อกำนันแม่กำนันเอาคือลูกวาน่ะเด้อ2 ปีกันหาบ่ได้ผมสิหาทางอื่นมาไปทาดอก
เอาตามที่สั่นละเท่า
พ่อจ๋าแม่จ๋า ถ้าพ่อกับแม่ไปเฮ็ดงานแล้ว ดวงใจกับดวงแก้วสิอยู่จังใดล่ะพ่อจ๋าแม่จ๋า ดวงแก้วดวงใจลูกของแม่ พ่อกับแม่จำเป็นต้องไปเฮ็ดงานให้อีหลาสองคนอยู่กับตายายเด้อลูกเด้อ
พ่อจ๋าแม่จ๋า พ่อกับแม่ ฝากกลับมาหาดวงแก้วกับเอ๋ยดวงใจด้วยจ้า
แม่สิบอกกลับมาได้อลูก
อยู่บ้านเบิ่งเอาน้องดีๆเด้อลูกเด้อ
จ้าพ่อ
เบิ่งเอาลูกเอาเต้าได้เด้อ ครับพอลุงไฟ
พอลุงพอมึงติ มื่อนี้ปิดวงกูให้อภัยเฝ้าไปได้ก็ซิ่งกับสองเจจงอ่างคนทาโดนปลาได้เงินเดี๋ยวจะลืมซึมที่เลี้ยงม้วนมาฝาก เด้อหล่ะเด้อแม่ป้าขอโทษเอาไปยาว